อยากจะเล่นโหมด bridge ต่อยังไงนะครับคลิปนี้เดี๋ยวเรามาชมกันครับผมว่าจะให้ลูกค้าต่อยังไงนะครับนั่นก็คือเราก็เอาสัญญาณครับจาก cross นะครับสองเส้นเนาะ แอล อาร์ ซ้ายขวานะครับมาเสียบที่ Input นะครับ Channel ที่หนึ่งกับ Channel ที่สามนะครับ แล้วก็ทำการเลื่อน Selector นะครับเห็นไหมครับมันจะมีโหมด บี อาร์ ก็คือ Bridge นะครับแล้วก็ Stereo แล้วก็ Parallel นะครับผมแล้วก็ความไว Input นะครับผมมี หนึ่งจุดสี่ หนึ่งโวลต์ ศูนย์จุดเจ็ด อันนี้เราก็ปรับ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับอันนี้เราก็มาเลื่อนสวิตช์นะครับมาที่คำว่าโหมด bridge นะครับนี่เห็นไหมครับเลื่อนมานะครับทั้งสอง Channel นะครับคำว่า bridge ก็คือมันจะเอา Channel ที่หนึ่งกับ Channel ที่สองรวมกันนะครับผมออกหนึ่ง Output นะครับอ่าหนึ่งกับสองรวมกันแล้วก็สามกับสี่รวมกันออกหนึ่ง Output นะครับมันจะมีสัญลักษณ์บอกเห็นไหมครับที่ binding นะครับแต่ว่า Speakon ตัวนี้เขาไม่ได้กำหนดมานะครับผมถ้าเราจะดูหลักๆเลยดูที่ binding นะครับเราเห็นคำว่า bridge ไหมครับก็คือ Channel บวกนะครับมันจะใช้ของ Channel ที่สามนี่ตัวสีแดงนี่เป็นเป็นขั้วบวกพูดง่ายๆขั้วบวกนะครับการต่อต่อยังไงนะครับเราต้องถอดสายนะครับถ้าเกิดว่าเป็น binding นะ อ่าเป็น binding เราก็ต้องถอดสายนะครับนี่อันนี้คือสายเบสนะครับอ่าสมมติว่าเบสเนาะ อ่าเราเราถอด Speakon ออกเลย นะครับอันนี้ก็หยิบยกตัวอย่างให้ดูกันนะครับอันนี้ลูกค้าสอบถามเข้ามาเพราะว่าต่อยังไงโหมด bridge นะครับอันนี้เดี๋ยวเรา ทำให้ดูเลยอ่า bridge นะครับ อันนี้เบสนะครับ เราก็หมุนนะครับ binding นะครับสีแดงนะครับสีดำไม่ต้องไปหมุนออกมานะครับ ด้านด้านล่างนะครับดูตรงนี้นะครับ สีแดงด้านล่างนี่จะเป็นขั้วลบ เราก็ใส่แบบนี้เลย สีดำนะครับขั้วลบ ข้างบนเป็นบวกนะครับเราต่ออย่างนี้ binding นี่ก็แน่นดีนะครับผมเวลาต่อลำโพงต่ออะไรนี่ก็ บางท่านก็ใช้เป็น binding นะครับบางคนก็เป็น Speakon ก็แล้วแต่ความสะดวกเรานะครับแต่ binding ก็จะ แน่นๆเลยนะครับ อ่าแบบนี้เรียบร้อยนะครับฝั่งหนึ่งนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับเหมือนเดิมครับ เราก็ใส่สีแดงตรงนี้ใส่ขั้วลบ อันนี้คือขับเบสดังเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นสิบแปดนิ้วยี่สิบเอ็ดนิ้วสิบเริ่มแต่สิบห้านิ้วนะครับ ขับได้หมดนะครับ พันนิดนึงนะครับ แบบนี้ เรียบร้อยครับ เบสนะครับ ใช้งานโหมด bridge นะครับคราวนี้เราไปลอง test เสียงดูว่าเสียงเป็นยังไง เสียงกลางผมใช้แท่นล่างนะครับในการขับ เบสนะครับ เห็นไหมครับผมคือเราเอาเพียงหนึ่ง channel นะครับ channel ที่หนึ่งขึ้นไฟก็จะขึ้นทั้งสองเลยอันนี้คือ bridge ที่สี่โอห์มนะครับ อ่าหนึ่งกับสองรวมกันเล่นที่สี่โอห์มเพราะว่าหนึ่งเส้นผมต่อใส่ตู้สิบแปด สองใบนะครับที่สี่โอห์มอ่านะครับ อันนี้คือโหมด bridge นะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับอันนี้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ channel ที่สามกับสี่นะครับ เบสอ่า bridge ที่สี่โอห์มเหมือนกัน มันจะได้ความดังขึ้นมาอีกนะครับผม อ่าคือพูดง่ายๆมันก็สอง channel แหละรวมกันนะครับ อ๋อ อ่าอันนี้คือโหมด bridge นะครับเราก็แค่ต่อให้ถูกต้องตามสเปคโรงงานก็เล่นแบบปลอดภัยครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ต่อใช้งานโหมด bridge นะครับที่มีลูกค้าซื้อแอมฮิปโปเราไปแล้วก็ขอมาผมก็เลยทำคลิปเป็นแนวทางครับให้กับลูกค้านะครับของร้านฮิปโปเราครับผมโอเคใครที่สนใจครับ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม Power Amp สี่ Channel แรงๆของร้านฮิปโปเราครับผมขอบคุณครับฝากไปด้วยครับอีกหนึ่งรุ่นครับผม